บนเครื่องบินที่ดูเหมือนจะเป็นเพียงเที่ยวบินธรรมดา กลับมีบางสิ่งซ่อนอยู่ใต้ที่นั่งผู้โดยสาร นักเลงลายสักเริ่มก่อกวนแอร์โฮสเตสสาวพยายามรักษาความสงบ แต่ใครจะรู้ว่ามีตำรวจนอกเครื่องแบบอยู่บนเครื่องลำนั้น และสิ่งที่เขากำลังจะเจอ ไม่ใช่แค่คนผ่านทั่วไป แต่คือระเบิดเวลาที่จะเปลี่ยนชีวิตทุกคนไปตลอดกาล เขาจะหยุดมันได้ทันหรือไม่ หรือทุกคนบนเครื่องจะต้องจบลงพร้อมเสียงติ๊กติ๊กสุดท้าย บนเครื่องบินที่กำลังเตรียมตัวจะทะยานขึ้นจากรันเวย์ เสียงผู้โดยสารพูดคุยกันเบาๆผสมกับเสียงล้อเครื่องบินที่กลิ้งไปข้างหน้า แอร์โฮสเตสสาวชื่อมีนาเดินตรวจเช็คความเรียบร้อย รอยยิ้มบนใบหน้าของเธอสว่างเหมือนแสงไฟในห้องโดยสาร แต่ในแถวที่ห้าชายร่างใหญ่สวมเสื้อกล้ามมีรอยสักเต็มแขน กำลังเอนตัวพาดเก้าอี้พร้อมส่งเสียงหัวเราะดัง เฮ้สาวสวยรินกาแฟให้หน่อยสิไม่ต้องรีบหรอก น้ำเสียงเขาหยาบโลนแฝงด้วยการท้าทาย มีนายังคงยิ้มอย่างสุภาพ แต่แววตาเริ่มหวั่นไหวเธอรู้สึกถึงสายตาหลายคู่ที่เริ่มจับจ้อง กลิ่นน้ำหอมราคาถูกจากตัวชายคนนั้นคลุ้งไปทั่ว ผสมกับกลิ่นเครื่องปรับอากาศในห้องโดยสารจนชวนคลื่นไส้ เขาเริ่มพูดเสียงดังขึ้น เอื้อมมือจะสัมผัสแขนของเธอ เสียงหัวใจมีนาเต้นแรง มือของเธอสั่นเล็กน้อยขณะพยายามถอยออก แต่ก่อนที่เธอจะพูดอะไรออกไป เสียงเข้มจากด้านหลังดังขึ้น คุณครับขอให้สำรวมหน่อย ชายหนุ่มในชุดเรียบธรรมดาลุกขึ้นจากที่นั่งแถวหลัง สายตาเขาคมกริบเหมือนใบมีด น้ำเสียงนิ่งแต่แฝงด้วยอำนาจ นักเลงรอยสักหัวเราะ แล้วนายเป็นใครจะมายุ่งทำไม ชายคนนั้นยื่นบัตรบางอย่างออกมาให้เห็น แววไฟสะท้อนบนตราโลหะสีเงินที่ส่องแสงแวบ แอร์โฮสเตสสาวนิ่งงัน ผู้โดยสารรอบข้างเงียบกริบในทันที ชายร่างใหญ่ชะงักสายตาเริ่มสั่นไหว เหงื่อซึมบนขมับทั้งที่อากาศในเครื่องยังเย็นจัด มีนากลืนน้ำลายเธอรู้สึกได้ถึงแรงสั่นเบาๆใต้พื้นเครื่องบิน แต่สิ่งที่สั่นแรงกว่านั้นคือหัวใจของเธอเอง บรรยากาศภายในเครื่องแน่นขนาดด้วยความตึงเครียด ทุกลมหายใจเหมือนถูกดึงช้าลง นักเลงคนนั้นเริ่มขยับตัว แต่มือของชายในชุดธรรมดาไวกว่า เสียงคลิกโลหะเบาๆดังขึ้น ผู้โดยสารบางคนอ้าปากค้าง มีนามองภาพตรงหน้า หัวใจเธอเต้นแรงจนแทบหลุดจากอก ชายในชุดธรรมดาเอื้อมมือจับข้อมือของนักเลงรอยสักอย่างมั่นคง เสียงเหล็กกระทบกันเบาๆเมื่อกุญแจมือเย็นเฉียบล็อกแน่นรอบข้อมือ นักเลงพยายามขืนตัว ปล่อย นายไม่มีสิทธิ์ เขาตะโกนลั่นจนเสียงสะท้อนทั่วห้องโดยสาร แต่สายตาของชายคนนั้นไม่ไหวเอน ผมเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนอกเครื่องแบบ เขาพูดชัดเจนน้ำเสียงสงบเยือกเย็น ทุกคนในเครื่องต่างอ้าปากค้าง เสียงซุบซิบแผ่วเบาไหลผ่านเหมือนลมหนาว มีนายืนนิ่งมือยังถือถาดเครื่องดื่มค้างไว้กลางอากาศ ดวงตาเบิกกว้างด้วยทั้งความตกใจ และโล่งใจในเวลาเดียวกัน เธอไม่คิดเลยว่าผู้ชายที่ดูธรรมดาคนนั้น คือคนที่เข้ามาช่วยเธอในเวลาที่หัวใจเริ่มหมดแรง นักเลงพยายามดิ้นเสียงโซ่กุญแจมือดังกราว ผู้โดยสารแถวหน้ารีบลุกหลบทางบางคนหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาบันทึกเหตุการณ์ ตำรวจหนุ่มขยับเข้าประชิดตัวผู้ก่อเหตุ อย่าดิ้นครับคุณอยู่ในเครื่องบินผมไม่อยากให้เรื่องมันใหญ่กว่านี้ น้ำเสียงเขาเยือกเย็นแต่ทรงพลัง นักเลงมองไปรอบๆเห็นผู้โดยสารหลายคนกำลังจ้อง สายตาเหล่านั้นเต็มไปด้วยความรังเกียจและความโกรธเงียบๆ มีนาเริ่มหายใจได้สะดวกขึ้น เธอพยายามปรับสีหน้าแต่ยังรู้สึกได้ถึงแรงสั่นในปลายนิ้ว หัวใจเธอเต้นแรงเหมือนจะทะลุออกมา ความกลัวที่เพิ่งผ่านไปยังคงหลงเหลือเหมือนเงาในใจ นักบินประกาศเสียงผ่านลำโพง กรุณาผู้โดยสารทุกท่านอยู่กับที่เหตุการณ์กำลังอยู่ในการควบคุมของเจ้าหน้าที่ เสียงพูดนั้นชัดเจน แต่ทำให้ทุกอย่างในห้องโดยสารดูตึงเครียดมากขึ้น เหมือนเวลาหยุดหมุนอยู่กลางอากาศ นักเลงรอยสักยังคงสบถเบาๆ แต่ในดวงตาเริ่มแสดงความกลัวที่ไม่อาจซ่อน มีนามองเห็นหยดเหงื่อที่ไหลลงมาตามขมับของเขา เธอจำได้ดีว่าก่อนหน้านั้นเขายังยิ้มเยาะเธออย่างผู้เหนือกว่า ตอนนี้เขากลับดูเล็กลงกว่าที่เคย เหมือนคนที่เพิ่งรู้ว่าก้าวพลาดครั้งใหญ่ ตำรวจหนุ่มดึงนักเลงให้นั่งลง เราจะคุยกันอีกทีหลังเครื่องลงจอดเขากล่าวเสียงเรียบ บรรยากาศเริ่มคลายลงช้าๆ แต่ความรู้สึกภายในใจของมีนายังคงสั่นไหว เธอมองไปยังหน้าต่างเครื่องบิน แสงแดดยามบ่ายสะท้อนผ่านเมฆขาวเหมือนประกายเพชร ลมหายใจของเธอกลับมาเป็นจังหวะปกติ แต่ในหัวใจยังคงเต็มไปด้วยภาพของเหตุการณ์เมื่อครู่ เธอรู้สึกทั้งขอบคุณและประหลาดใจ ที่ในโลกที่ดูเย็นชายังมีคนกล้าลุกขึ้นปกป้องโดยไม่ลังเล ตำรวจหนุ่มหันกลับมามองเธอ รอยยิ้มบางเบาปรากฏขึ้นบนใบหน้า ไม่เป็นไรนะครับคุณปลอดภัยแล้ว มีนาพยักหน้าน้ำเสียงเธอสั่นขอบคุณค่ะ ฉันไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นถ้าคุณไม่อยู่ตรงนั้น เขาไม่ตอบแค่ยกคิ้วขึ้นเล็กน้อยเหมือนบอกให้เธอไม่ต้องกังวล แต่ในแววตามีบางอย่างที่เธอไม่เข้าใจ ความนิ่งของเขาไม่เหมือนตำรวจทั่วไป ราวกับเขามีภารกิจที่ซ่อนอยู่มากกว่าการควบคุมผู้ก่อเหตุบนเครื่อง มีนารู้สึกขนลุกขึ้นมาทันที เธอเริ่มสงสัยว่า ผู้ชายคนนี้คือใครกันแน่ เสียงเครื่องยนต์เริ่มดังขึ้นอีกครั้ง เครื่องบินเริ่มทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า แต่ในใจของมีนา มีบางอย่างกำลังเริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง ความลึกลับที่เธอไม่อาจมองข้าม เครื่องบินทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า แรงกดอากาศทำให้หูของมีนารู้สึกอื้อ แต่สิ่งที่ดังที่สุดกลับเป็นเสียงหัวใจของเธอเอง เธอมองไปทางตำรวจหนุ่มที่ตอนนี้นั่งนิ่งอยู่ริมหน้าต่าง กุญแจมือยังคงล็อกแน่นบนข้อมือของนักเลงรอยสัก ชายร่างใหญ่ก้มหน้าไม่กล้าสบตาใครอีก ผู้โดยสารรอบข้างเริ่มพูดคุยกันเบาๆ แต่ทุกคำพูดล้วนเกี่ยวกับเหตุการณ์เมื่อครู่ ชื่อมีนาถูกเอ่ยด้วยน้ำเสียงชื่นชมจากใครบางคน เธอแสร้งยิ้มแต่ภายในกลับยังคงสั่นไหว เธอพยายามกลับไปทำหน้าที่ตามปกติ แต่ทุกครั้งที่เดินผ่านที่นั่งของตำรวจหนุ่ม หัวใจของเธอก็เต้นแรงโดยไม่รู้เหตุผล ชายคนนั้นดูสงบนิ่งเกินไป ไม่พูดไม่สบตา แต่แววตาที่มองผ่านกระจกใสนั้นลึกเหมือนมีบางอย่างซ่อนอยู่ มีนารู้สึกได้ถึงความลึกลับบางอย่าง ไม่ใช่เพียงเพราะเขาเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบ แต่เพราะแววตาคู่นั้นเหมือนคนที่กำลังระวังภัย จากบางสิ่งที่ใหญ่กว่านี้ เวลาผ่านไปเกือบครึ่งชั่วโมง เครื่องบินลอยอยู่เหนือชั้นเมฆสีขาวโพลนสว่างราวกับทะเลควัน มีนาเดินกลับไปยังที่นั่งท้ายเครื่องเพื่อหยิบผ้าห่มให้ผู้โดยสาร ระหว่างนั้นเธอเหลือบเห็นชายอีกคนหนึ่ง นั่งอยู่ตรงมุมแถวหลังสุดใส่หมวกแก๊ปต่ำบดบังใบหน้า เขากำลังจ้องมองมาทางตำรวจกับนักเลงอย่างเงียบๆ แววตาเขาคมกริบ นิ่งผิดปกติ มือข้างหนึ่งซ่อนอยู่ใต้เสื้อแจ็คเก็ต ความรู้สึกหนาววาบแล่นผ่านสันหลังของมีนา สัญชาตญาณบางอย่างเตือนให้เธอระวัง เธอหันไปมองอีกครั้ง แต่ชายคนนั้นหันหน้าหนีเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น มีนาเริ่มลังเลว่าจะบอกตำรวจหนุ่มดีหรือไม่ แต่เธอกลัวจะสร้างความวุ่นวายโดยไม่มีเหตุผล เธอจึงเพียงสูดหายใจลึกแล้วพยายามสงบใจ ไม่นานหลังจากนั้นตำรวจหนุ่มลุกขึ้นยืน เขามองไปรอบห้องโดยสารดวงตาคมกวาดมองทุกมุมอย่างระมัดระวัง มีนาเห็นสายตาเขาหยุดที่แถวหลังสุด เพียงชั่วขณะหนึ่งเขาเหมือนรู้ตัวว่ามีบางอย่างผิดปกติ เขาหยิบโทรศัพท์ออกมา พิมพ์ข้อความอย่างรวดเร็วแล้วเก็บกลับเข้ากระเป๋า มีนาสังเกตเห็นมือของเขาเกร็งเล็กน้อย แววตาเปลี่ยนจากนิ่งสงบเป็นระวังสูงสุด นักเลงรอยสักมองตำรวจหนุ่มแล้วหัวเราะเยาะ มีปัญหาเหรอคุณตำรวจ เขาพูดเสียงเบาแต่เต็มไปด้วยการเยาะหยัน ชายหนุ่มหันไปมองเขา คุณควรเงียบไว้ถ้ายังอยากลงจากเครื่องนี้โดยปลอดภัย คำพูดนั้นทำให้นักเลงนิ่งไปทันที รอยยิ้มค่อยๆหายจากใบหน้าเหลือเพียงแววกลัวซ่อนอยู่ลึกๆ มีนาเดินผ่านมาพอดีเธอก้มหน้าต่ำ แต่หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ เธอได้ยินเสียงบางอย่างแผ่วเบา คล้ายกับเสียงคลิกเหมือนกลไกโหจากท้ายเครื่อง เธอหันขวับกลับไป ชายหมวกแก๊ปคนนั้นลุกขึ้นจากที่นั่ง สายตาเขาเย็นเฉียบริมฝีปากขยับพูดบางอย่างกับตัวเอง ตำรวจหนุ่มขยับตัวตามสัญชาตญาณ เขาเอื้อมมือไปยังเอวของตัวเองเหมือนกำลังจะหยิบอุปกรณ์บางอย่าง แต่สายตาเขาก็สอดประสานกับของมีนาในเสี้ยววินาที มีนาเห็นความจริงในแววตานั้น มันไม่ใช่ความตกใจ แต่มันคือการเตรียมพร้อม หัวใจของเธอเต้นรัว เสียงประกาศจากนักบินดังขึ้นว่า เรากำลังจะเข้าสู่ระดับความสูงคงที่ แต่ไม่มีใครรู้เลยว่าภัยที่แท้จริงเพิ่งเริ่มต้นขึ้น เครื่องบินทั้งลำเงียบสนิท แม้แต่เสียงเครื่องยนต์ยังฟังดูเหมือนห่างออกไป และภายในความเงียบนั้น มีบางสิ่งกำลังจะเกิดขึ้นที่ไม่มีใครคาดคิด มีนายืนนิ่งรู้สึกได้ถึงแรงสั่นเบาๆใต้ฝ่าเท้า เสียงเครื่องยนต์ดังต่ำลึกคล้ายเสียงคำรามที่กลืนกินความเงียบทั้งลำเครื่อง เธอมองชายสวมหมวกแก๊ปที่ยังคงยืนนิ่งตรงทางเดินท้ายเครื่อง เขากวาดตามองไปรอบๆช้าๆ เหมือนกำลังประเมินสถานการณ์ เหมือนคนที่รู้แน่ชัดว่า กำลังจะทำอะไรบางอย่างที่ไม่มีทางย้อนกลับ แอร์โฮสเตสคนอื่นเริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติ มีนาเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า เสียงเพื่อนร่วมงานกระซิบถาม แต่มีนาเพียงส่ายหน้าเบาๆ สายตายังคงจับจ้องไปที่ชายคนนั้นไม่วาง เหงื่อเริ่มผุดขึ้นบนขมับของเธอ หัวใจเต้นแรงจนแทบได้ยินเสียง ในหัวเธอมีแต่คำถามเดียว เขากำลังจะทำอะไร ตำรวจหนุ่มที่นั่งอยู่กลางลำเครื่องหันขวับไปทางเดียวกัน ดวงตาเขาแคบลง มือข้างหนึ่งเลื่อนไปแตะเอวอีกครั้ง ชายหมวกแก๊ปยกมือข้างหนึ่งขึ้น ผู้โดยสารหลายคนหันไปมองตาม บางคนหัวเราะเบาๆคิดว่าเขาแค่จะหยิบของ แต่ในวินาทีต่อมา แสงสะท้อนโลหะวาบขึ้นจากในมือเขา มีนารู้สึกเหมือนเวลาในโลกหยุดหมุน เสียงหัวใจของเธอดังก้องในหู ทุกสิ่งรอบตัวกลายเป็นภาพสโลโมชั่น ตำรวจหนุ่มพุ่งตัวขึ้นจากที่นั่ง ทุกคนหมอบลง เสียงของเขาดังก้องไปทั่วห้องโดยสาร ผู้โดยสารหลายคนกรีดร้อง เสียงถาดเครื่องดื่มตกกระแทกพื้นน้ำสาดกระจาย มีนารีบหมอบลงหลังเก้าอี้แผ่นหลังแนบพื้น มือเธอสั่นจนแทบควบคุมไม่อยู่ ชายหมวกแก๊ปตะโกนเสียงดัง ไม่มีใครขยับถ้าไม่อยากเจ็บตัว เสียงนั้นสั่นสะเทือนด้วยความโกรธและความหวาดกลัวปนกัน ตำรวจหนุ่มขยับช้าๆ ดวงตาไม่ละจากเป้าหมายแม้แต่วินาทีเดียว คุณไม่ต้องทำแบบนี้ เขาพูดเสียงเรียบแต่หนักแน่น ชายถือมีดชะงัก มือยังคงสั่นเขาหายใจแรง อย่าเข้ามา ฉันแค่ต้องการลงจอด ฉันไม่อยากทำร้ายใคร น้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง แต่ทุกการเคลื่อนไหวของเขากลับเต็มไปด้วยความเสี่ยง มีนากลั้นหายใจ ภาพตรงหน้าชัดเจนราวกับฝันร้ายที่จับต้องได้ กลิ่นเหล็กจากมีดผสมกับกลิ่นน้ำหอมในห้องโดยสารจนแสบจมูก ตำรวจหนุ่มค่อยๆก้าวเข้าไปใกล้ ทุกก้าวของเขาเงียบแต่แน่นหนัก สายตาของเขานิ่งเหมือนเหยี่ยวที่จับตาเหยื่อ วางมีดลงแล้วเราจะคุยกัน เสียงของเขานุ่มลงแต่ยังคงทรงพลัง ชายหมวกแก๊ปเริ่มหอบหายใจ มือที่ถือมีดเริ่มสั่นแรงขึ้นเรื่อยๆ เขามองไปที่นักเลงรอยสักที่นั่งอยู่กับกุญแจมือ แววตาเหมือนจะรู้จักกันมาก่อน นักเลงพูดขึ้นเสียงต่ำอย่าทำ แผนเราพังหมดแล้ว คำพูดนั้นทำให้ทุกอย่างหยุดนิ่ง ผู้โดยสารรอบข้างตาเบิกกว้าง มีนารู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่เหตุการณ์บังเอิญ ตำรวจหนุ่มย่นคิ้ว พวกนายสองคนรู้จักกัน ชายถือมีดกัดฟันแน่น ฉันแค่ต้องการออกไปจากประเทศนี้ นายไม่เข้าใจ ทันใดนั้นเขาขยับเร็วอย่างคาดไม่ถึง เสียงมีดเสียดผ่านอากาศพุ่งไปข้างหน้า แต่ตำรวจหนุ่มเบี่ยงตัวหลบอย่างแม่นยำ เสียงกระแทกดังปัง มีดหล่นกระทบพื้นส่งเสียงโลหะก้องกังวาน ตำรวจหนุ่มคว้ามือชายคนนั้นล็อกไว้ด้านหลัง แรงปะทะทำให้ทั้งคู่ล้มลงกับพื้นทางเดินกลางลำเครื่อง เสียงร้องดังลั่นผู้โดยสารบางคนปิดตาบางคนร้องไห้ มีนารีบวิ่งเข้ามาช่วย เธอหยิบผ้าห่มคลุมมีดที่หล่นอยู่เพื่อไม่ให้ใครเข้าไปแตะ ตำรวจหนุ่มหอบหายใจ เหงื่อไหลซึมตามขมับ แต่มือยังคงจับแน่นไม่ปล่อย ชายหมวกแก๊ปดิ้นแรงสุดท้ายก่อนจะนิ่งไป เสียงคลิกของกุญแจมือดังขึ้นอีกครั้ง ทุกอย่างค่อยๆเงียบลง เสียงเครื่องยนต์ยังคงคำรามต่ำอยู่เบื้องล่าง แต่ในหัวของมีนามันกลับกลายเป็นเสียงของความโล่งใจปนสับสน ตำรวจหนุ่มลุกขึ้นช้าๆ เขาหันไปมองมีนาสายตานั้นอ่อนลง คุณโอเคไหม มีนาพยักหน้า แต่ยังพูดไม่ออก เธอมองชายทั้งสองที่ถูกจับไว้ ในใจเธอมีคำถามมากมาย พวกเขาเป็นใคร และแผนที่พูดถึงเมื่อครู่ มันคืออะไรแน่ ตำรวจหนุ่มหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา พิมพ์ข้อความสั้นๆก่อนส่งไปยังใครบางคน มีนารู้สึกว่าเรื่องนี้ยังไม่จบง่ายๆ เพราะในแววตาของเขามีเงาของความลับที่ลึกกว่าที่เธอจะเข้าใจได้ในตอนนี้ เสียงหายใจของทุกคนในห้องโดยสารยังคงดังแผ่วเบา เหมือนเสียงลมที่พัดผ่านในคืนที่ไร้แสงจันทร์ ผู้โดยสารบางคนยังจับมือกันแน่น บางคนร้องไห้เงียบๆด้วยความตกใจ และโล่งใจในเวลาเดียวกัน มีนามองตำรวจหนุ่มที่ยังคงนั่งนิ่งอยู่ข้างนักโทษทั้งสอง เหงื่อซึมตามขมับของเขาแต่สายตายังคมกริบ เขาไม่ได้มองที่ชายหมวกแก๊ปอีกแล้ว แต่กลับจ้องไปที่ด้านหน้าของเครื่องบิน อย่างกับกำลังรอฟังสัญญาณบางอย่าง แอร์โฮสเตสคนอื่นเริ่มทยอยลุกขึ้นมาช่วยจัดการ มีนาพยายามทำให้ผู้โดยสารสงบลง เธอพูดเสียงนุ่มอ่อนโยนแต่หนักแน่น ทุกคนปลอดภัยแล้วค่ะโปรดอยู่กับที่อย่าลุกขึ้นจนกว่าเครื่องจะลงจอด แต่ขณะที่เธอกำลังพูด สายตาเธอก็เหลือบไปเห็นบางสิ่ง กระเป๋าผ้าใบเล็กๆใต้ที่นั่งของชายหมวกแก๊ป มันเปิดแง้มเล็กน้อย และภายในมีสายไฟบางอย่างโผล่ออกมา เลือดในกายของมีนาเย็นเฉียบ เธอขยับถอยหลังทีละก้าว ตาไม่ละจากกระเป๋าใบนั้นเลย ตำรวจหนุ่มเห็นท่าทางของเธอ เขาลุกขึ้นทันที มีนา มีอะไร เขาถามเสียงต่ำ เธอสั่นศีรษะช้าๆ ชี้นิ้วไปยังใต้ที่นั่งโดยไม่กล้าพูดออกมา ตำรวจหนุ่มมองตามสายตา ทันทีที่เห็นสายไฟสีน้ำเงินกับกล่องโลหะเล็กๆ เขาเข้าใจทุกอย่างในเสี้ยววินาที เขารีบตะโกนเสียงดัง ทุกคน หมอบลง อย่าแตะต้องอะไรทั้งนั้น เสียงกรีดร้องดังขึ้นทั่วห้องโดยสารอีกครั้ง มีนารู้สึกเหมือนเลือดในร่างกายไหลย้อนกลับ ขาของเธอสั่นจนแทบยืนไม่ไหว ตำรวจหนุ่มรีบก้าวไปด้านหน้า เขาดึงนักโทษทั้งสองออกห่างจากกระเป๋า มือข้างหนึ่งหยิบเครื่องสื่อสารเล็กๆจากกระเป๋าเสื้อ พูดสั้นๆกับใครบางคนที่ปลายสาย มีนาได้ยินเพียงบางคำ พบวัตถุต้องสงสัย อาจมีระเบิด ขอคำสั่งด่วน เสียงเครื่องยนต์ยังคงดังก้อง แต่ตอนนี้มันกลายเป็นเสียงที่บีบหัวใจที่สุดในชีวิตของเธอ แอร์โฮสเตสอีกสองคนรีบช่วยพาผู้โดยสารไปด้านหน้าเครื่อง เด็กเล็กเริ่มร้องไห้เสียงแม่ปลอบดังแข่งกับเสียงสั่นของเครื่องบิน ทุกวินาทีดูยาวนานเกินไป ตำรวจหนุ่มหมอบลงใกล้กระเป๋า เขามองมันอย่างระมัดระวัง ดวงตาเขาเย็นนิ่งเหมือนคนที่เคยผ่านเหตุการณ์แบบนี้มาแล้วหลายครั้ง มีนากลั้นหายใจ เธอเห็นมือของเขาค่อยๆเปิดซิปกระเป๋าออก เสียงรูดโลหะเบาๆดังขึ้น ในใจเธอเหมือนมีมือที่มองไม่เห็นบีบแน่น ภายในกระเป๋า มีกล่องโลหะสีดำขนาดเท่าฝ่ามือ สายไฟหลากสีเชื่อมต่อเข้ากับแบตเตอรี่เล็กๆ และแสงไฟกระพริบสีแดงเล็กๆที่กระพริบช้าๆ ระเบิดจริง ตำรวจหนุ่มพึมพำเบาๆ เสียงของเขาเต็มไปด้วยความตึงเครียดที่พยายามกดไว้ มีนาเอามือปิดปาก น้ำตาเริ่มเอ่อโดยไม่รู้ตัว ภาพในหัวของเธอคือใบหน้าครอบครัว เพื่อนร่วมงาน และผู้โดยสารทั้งหมดในเครื่อง ตำรวจหนุ่มมองไปทางห้องนักบิน เขาตะโกนผ่านเสียงลมที่พัดจากระบบอากาศ แจ้งหอควบคุม ต้องลงจอดฉุกเฉินเดี๋ยวนี้ เสียงนักบินตอบกลับมาทางลำโพง รับทราบกำลังหาทางลงจอดที่สนามบินใกล้ที่สุด เครื่องบินเริ่มลดระดับช้าๆ แรงสั่นสะเทือนทำให้ทุกคนจับเบาะแน่น มีนามองตำรวจหนุ่มที่ยังคงคุกเข่าอยู่ข้างกระเป๋า เขาหยิบอุปกรณ์ขนาดเล็กจากกระเป๋าเสื้อ เป็นเครื่องตัดสายไฟแบบพิเศษ มือเขานิ่งมากจนแทบไม่น่าเชื่อว่าอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ คุณต้องถอยไปด้านหลังนะมีนา เขาพูดเสียงเรียบแต่แววตาเต็มไปด้วยความจริงจัง ถ้ามันระเบิดผมไม่อยากให้คุณอยู่ใกล้ มีนาส่ายหน้าน้ำตาไหล ฉันจะไม่ไป คุณช่วยฉันไว้แล้วฉันจะไม่ทิ้งคุณตอนนี้ เขามองเธออยู่ชั่วอึดใจ แล้วพยักหน้าเบาๆ งั้นก็อยู่ตรงนี้ แต่อย่าขยับ เสียงเครื่องบินลดระดับแรงขึ้น ทุกคนในเครื่องเงียบราวกับโลกทั้งใบหยุดหายใจ ตำรวจหนุ่มจ้องแสงไฟสีแดงที่กระพริบ เขาเอื้อมมือไปช้าๆ ปลายนิ้วแตะที่สายไฟสีแดงและสีน้ำเงิน เหงื่อไหลซึมจากขมับลงมาที่แก้ม มีนาแทบไม่กล้ากระพริบตา เสียงในหูเธอเหลือเพียงเสียงเต้นของหัวใจ ดังก้องและแรง และในวินาทีนั้นเอง แสงไฟสีแดงที่กระพริบอยู่ ดับลงอย่างกระทันหัน ทั้งห้องโดยสารเงียบสนิท ทุกคนหยุดหายใจในเวลาเดียวกัน ตำรวจหนุ่มค่อยๆเอนตัวพิงผนัง ถอนหายใจยาวมือยังถือเครื่องตัดสายไฟไว้แน่น ปลอดภัยแล้วเขาพูดเสียงแผ่วแต่ชัดเจน มีนาทรุดลงข้างเขา น้ำตาไหลพรากโดยไม่รู้ตัว เธอกลั้นสะอื้นไม่ได้อีกต่อไป ตำรวจหนุ่มหันมามองเธอ รอยยิ้มบางเบาแตะบนใบหน้า ผมบอกแล้ว คุณจะปลอดภัย แต่ก่อนที่เธอจะตอบ เสียงติ๊กเบาๆก็ดังขึ้นอีกครั้ง ดังมาจากใต้ที่นั่งแถวถัดไป ที่ไม่มีใครสังเกตมาก่อน เสียงติ๊กติ๊กดังต่อเนื่อง เบาแต่ชัดเจนพอ ที่จะทำให้หัวใจของทุกคนในห้องโดยสารหยุดเต้นไปชั่วขณะ ตำรวจหนุ่มชะงักทันที เขาหันขวับไปตามเสียงนั้นดวงตาเข้มแวววาวขึ้นในความมืด มีนามองตามมือเธอสั่นจนไม่รู้จะวางไว้ตรงไหน เสียงนั้นมาจากใต้ที่นั่งแถวกลาง แถวที่มีผู้โดยสารหญิงสูงวัยนั่งอยู่ เธอมองซ้ายมองขวาอย่างงุนงงไม่เข้าใจว่าทำไมทุกคนจ้องมาที่เธอ อย่าขยับครับ ตำรวจหนุ่มตะโกน เสียงเขาดังจนผู้โดยสารทั้งเครื่องนิ่งเงียบ หญิงชราหยุดนิ่งทันทีดวงตาเบิกกว้างด้วยความกลัว มีนากลั้นหายใจมองเห็นเหงื่อเม็ดเล็กๆไหลลงจากขมับของตำรวจหนุ่ม เขาค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ทีละก้าว ทุกก้าวที่ย่างเหมือนเสียงหัวใจของทุกคนดังขึ้นพร้อมกัน เขาหยุดอยู่ตรงหน้าแถวที่มีเสียงติ๊ก เสียงนั้นยังดังต่อเนื่องเหมือนเข็มนาฬิกานับถอยหลัง แต่ครั้งนี้จังหวะเริ่มเร็วขึ้น กิก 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 มีนารู้สึกเหมือนเลือดในกายแข็งตัว ภาพทุกอย่างรอบตัวเริ่มเบลอ เธอได้กลิ่นโลหะในอากาศชัดเจน กลิ่นที่ปนระหว่างเหงื่อความกลัวและไฟฟ้าในระบบเครื่องบิน ตำรวจหนุ่มคุกเข่าลง เขาเอื้อมมือไปช้าๆมองลอดใต้เบาะ ภายในนั้นมีอีกกล่องหนึ่ง เหมือนกับกล่องแรก แต่กล่องนี้ใหญ่กว่า และมีไฟกระพริบสองดวงสีแดงกับส้ม ไม่นะเขาพึมพำเบาๆ แววตาเข้มเปลี่ยนเป็นแข็งกร้าวทันที มีนาเอามือปิดปากน้ำตาเริ่มไหลอีกครั้ง เธอกลัวจนแทบพูดไม่ออก เพียงแค่เสียงลมหายใจตัวเองก็กลัวว่าจะดังเกินไป ตำรวจหนุ่มมองไปทางนักโทษทั้งสองที่ถูกมัดไว้ พวกนายทำอะไรไว้ เสียงเขาเย็นเยียบจนทำให้คนฟังขนลุก นักเลงรอยสักสบตาเขาแล้วพูดเสียงสั่น ฉันไม่รู้ว่ามันมีอีกลูกหนึ่งพวกนั้นแค่ให้ฉันพามันขึ้นมา พวกนั้น ตำรวจหนุ่มถามเสียงต่ำ ใครสั่งมา นักเลงไม่ตอบ สายตาเขาสั่นไหวเหมือนมีบางอย่างที่กลัวจะพูดออกมา แต่ไม่ทันที่เขาจะเอ่ยอะไรเสียง ติ๊กกลับเร็วขึ้นอีก มีนาหยิบวิทยุสื่อสารขึ้นมาพูดสั่นๆ กัปตันค่ะ ยังมีวัตถุต้องสงสัยอีกหนึ่งจุดใต้ที่นั่งแถวกลาง เสียงนักบินตอบกลับทันที เรากำลังเร่งลงจอดฉุกเฉินภายใน7 นาที จะถึงสนามบินเชียงใหม่ คำว่า7 นาทีฟังดูสั้นแต่กลับยาวนานที่สุดในชีวิตของทุกคนบนเครื่อง ตำรวจหนุ่มหันมามองมีนา คุณต้องพาผู้โดยสารทั้งหมดไปด้านหน้าให้มากที่สุดอย่าให้ใครอยู่แถวกลาง เธอพยักหน้าทันที แม้ขาจะสั่นจนแทบเดินไม่ไหวแต่เธอก็ฝืนทำ เสียงประกาศของเธอดังไปทั่วห้องโดยสาร ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเคลื่อนไปด้านหน้าเครื่องโดยเร็วค่ะ ผู้โดยสารหลายคนเริ่มลุกขึ้น เสียงร้องไห้เสียงอ้อนวอนเสียงก้าวเท้าเร่งรีบผสมกันจนกลายเป็นเสียงเดียว เสียงของความกลัว มีนาช่วยพยุงหญิงชราที่นั่งใกล้ระเบิด มือเธอสั่นจนแทบจับไม่อยู่แต่หัวใจเต็มไปด้วยความกล้า ไม่เป็นไรนะคะป้าจะปลอดภัยแน่นอน หญิงชราพยักหน้าน้ำตาไหลพราก เธอพูดเสียงเบาลูกเอ๋ย พระเจ้าช่วยพวกเราด้วยเถอะ ตำรวจหนุ่มหมอบอยู่ข้างกล่อง เขาจับเครื่องตัดสายไฟอีกครั้ง เหงื่อไหลลงมาที่คาง แต่สายตาเขายังคงนิ่ง เขามองตัวเลขเล็กๆบนหน้ากล่อง เป็นจอเลดขนาดเล็ก ตัวเลขนับถอยหลังจาก0:01:43 มีนาเห็นแล้วหัวใจแทบหยุดเต้น เธออ้าปากแต่ไม่มีเสียงออกมา ตำรวจหนุ่มสูดลมหายใจลึก เขาเริ่มพูดกับตัวเองเบาๆ ถ้าสายสีแดงเป็นตัวจุด ต้องตัดสีน้ำเงินก่อน หรือสีเขียว เขาขยับปลายนิ้วช้าๆ มีนามองจากระยะไม่ถึง2 เมตร เธออยากจะตะโกนให้เขาหยุดแต่รู้ว่าเขาคือความหวังเดียวในตอนนี้ เวลาบนจอแสดงผลลดลงอย่างรวดเร็ว 0:39 0:28 0:21 เสียงหัวใจของมีนากับเสียงติ๊กของระเบิดดังสลับกัน เหมือนการแข่งกันว่าเสียงไหนจะหยุดก่อน ตำรวจหนุ่มกัดฟัน มือข้างหนึ่งจับสายสีเขียวอีกข้างถือคีมตัด เขาหลับตาชั่ววินาทีแล้วตัด เสียงคลิกเบาๆดังขึ้น แต่ไฟยังคงกระพริบอยู่ ไม่ใช่สายนี้เขาพึมพำ เหลืออีก2 เส้น เวลาเหลือเพียง13 วินาที มีนาร้องเสียงสั่นอย่า อย่าเสี่ยง เขาเหลียวมามองเธอยิ้มเล็กน้อย ผมไม่เสี่ยง ผมเลือก แล้วเขาตัดสายสีแดงอย่างมั่นใจที่สุด ไฟดับวูบ เสียงติ๊กหยุดทันที ห้องโดยสารเงียบงัน ผู้โดยสารทุกคนก้มตัวหมอบนิ่งรอฟังผล ผ่านไปไม่กี่วินาทีที่ดูเหมือนชั่วนิรันดร์ ตำรวจหนุ่มถอนหายใจแรง เรียบร้อยแล้ว เสียงร้องไห้เสียงปรบมือเสียงขอบคุณดังขึ้นจากทุกมุม แต่มีนาไม่ขยับเธอแค่นั่งนิ่งมองหน้าเขาด้วยน้ำตาในตา คุณทำได้อีกแล้วเธอพูดเสียงเบา เขาพยักหน้า แต่ก่อนที่เธอจะได้ยิ้มตอบ เสียงโทรศัพท์ของตำรวจหนุ่มดังขึ้น เขามองหน้าจอเห็นข้อความเพียงบรรทัดเดียว มีลูกที่3ฝังไว้ในห้องเก็บสัมภาระท้ายเครื่อง ดวงตาเขาแข็งนิ่งทันที เขาหันมามองมีนาแล้วพูดเสียงเรียบ เรายังไม่ปลอดภัย แสงสีแดงใต้พื้นเครื่องเริ่มกระพริบอีกครั้ง คราวนี้เร็วกว่าเดิม เสียงเตือนสีแดงที่กระพริบอยู่ใต้พื้นเครื่องบินทำให้ทุกหัวใจในห้องโดยสารหยุดเต้นอีกครั้ง มีนามองหน้าตำรวจหนุ่ม แววตาเธอสั่นไหวไม่จริงใช่ไหม เขาไม่ตอบ เพียงแต่คว้าวิทยุสื่อสารขึ้นมาอย่างรวดเร็ว กัปตันครับ มีระเบิดอีกลูกอยู่ท้ายเครื่อง เสียงตอบกลับมาพร้อมความตึงเครียด เหลือเวลาอีกไม่ถึง3 นาที เครื่องจะลงแตะรันเวย์แล้ว ตำรวจหนุ่มหันไปทางมีนา คุณดูแลผู้โดยสารต่อผมต้องไป แต่คุณเธอพยายามจะรั้ง เขาเพียงแค่ยิ้มบางๆ อย่าห่วงผมเคยเจอแย่กว่านี้ เขาวิ่งฝ่าผู้โดยสารไปทางท้ายเครื่อง เสียงรองเท้ากระทบพื้นดังถี่รัว ทุกก้าวเหมือนเสียงนาฬิกานับถอยหลัง ลมแรงพัดผ่านเมื่อเขาเปิดประตูห้องเก็บสัมภาระ กลิ่นน้ำมันกลิ่นเหล็กและกลิ่นร้อนจากระบบเครื่องผสมกันทำให้ลมหายใจของเขาหนักขึ้น แสงสีแดงกระพริบอยู่กลางห้อง กล่องสีดำขนาดเท่ากระเป๋าเดินทาง บนหน้าจอมีตัวเลขนับถอยหลัง 0:02:18 ตำรวจหนุ่มคุกเข่าลง มือสั่นน้อยๆแต่สายตายังคงนิ่ง เขาเปิดฝากล่องออกช้าๆ ภายในเต็มไปด้วยสายไฟหลายเส้นซ้อนกันราวกับใยแมงมุม มีนาเปิดประตูตามเข้ามา เธอไม่อาจปล่อยให้เขาอยู่คนเดียว ฉันช่วยอะไรได้ไหม แค่ยืนอยู่ตรงนั้น อย่าขยับเขาพูดเสียงเรียบ แต่ในใจของเขากลับเต้นแรงจนแทบระเบิด เขาจ้องไปที่แผงวงจร สายตาไล่ไปทีละเส้น สีแดงสีเหลืองสีดำสีฟ้าทุกเส้นเหมือนกันหมด เวลาเหลือ 47 วินาที มีนาน้ำตาคลอถ้ามันระเบิดขึ้นมา เขายิ้มอ่อนอย่าพูดแบบนั้นเลย เสียงเขาอบอุ่นแม้ในวินาทีที่ความตายอยู่ตรงหน้า เขายกคีมขึ้นอีกครั้ง คุณรู้ไหมทำไมผมถึงเป็นตำรวจ เขาถาม มีนาส่ายหน้าน้ำตาไหลเงียบๆ เพราะผมอยากให้คนที่กลัว มีใครสักคนให้เชื่อใจ แล้วเขาตัดสายไฟเส้นสุดท้าย เงียบ ไม่มีแสงไม่มีเสียงไม่มีการระเบิด เวลาในจอหยุดนิ่งที่0:01 ตำรวจหนุ่มหายใจออกแรงๆแล้วหัวเราะเบาๆ ผมบอกแล้ว ผมเคยเจอแย่กว่านี้ มีนาทรุดตัวลงนั่งน้ำตาไหลพราก เธอพูดเสียงสั่นขอบคุณ ขอบคุณจริงๆ เสียงวิทยุจากกัปตันดังขึ้น เครื่องบินกำลังลงจอดแล้วทุกคนปลอดภัย ไฟในห้องโดยสารกลับมาดว่างอีกครั้ง เสียงผู้โดยสารปรบมือกึกก้องไปทั่วลำ มีนามองไปทางตำรวจหนุ่มที่นั่งพิงผนังเหงื่อชุ่มแต่รอยยิ้มยังอยู่ เมื่อเครื่องแตะพื้นอย่างนุ่มนวล เสียงโห่ร้องของความโล่งอกดังก้องทั่วเครื่องบิน บางคนร้องไห้บางคนสวดมนต์บางคนเพียงยิ้มทั้งน้ำตา มีนาเดินเข้าไปหาตำรวจหนุ่ม เธอยื่นมือออกไปคุณชื่ออะไรคะ เขาหันมายิ้มภาคิน สารวัตรภาคิน เธอหัวเราะเบาๆ ฮีโร่ของฟ้า ภาคินมองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นแสงอาทิตย์ส่องผ่านเมฆบางๆ เครื่องบินลดระดับอย่างสง่างามสู่รันเวย์ เสียงกัปตันพูดผ่านลำโพง ยินดีต้อนรับสู่เชียงใหม่ขอบคุณที่บินกับเรา มีนามองไปที่ผู้โดยสารทุกคนที่ปลอดภัย หัวใจเธออุ่นวาบ และในจังหวะนั้นเธอรู้ บางครั้ง ฮีโร่ไม่ได้สวมเครื่องแบบตั้งแต่แรก แต่เผยตัวในวันที่ไม่มีใครคาดคิดเลยจริงๆ